มาร์ช จุฑาวุฒิลองใช้ชีวิตด้วยเงินค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บทสรุปหนี้บานงบเกิน กำลังได้ความสนใจอย่างมากถึงขนาดว่าถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ทีเดียว หลังจากที่ มาร์ช จุฑาวุฒิ ภัทรกำพล นักแสดงหนุ่มมากความสามารถได้ออกมาทำคอนเทนต์ผ่านช่อง ยูทูบ มีนาคมในหัวข้อค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะพอใช้ไหมถ้าต้องใช้ชีวิตแบบพนักงานออฟฟิศหนึ่งวัน โดยในคลิป มาร์ช จุฑาวุฒิ ก็ได้ทดลองใช้ชีวิตหนึ่งวันด้วยเงินจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมีความยากเย็นตั้งแต่เริ่มเพราะเพียงแค่เริ่มต้นเดินทางก็ต้องใช้เวลานานและต้องต่อรถหลายต่อ รวมไปถึงค่าอาหารการกินที่มีราคาแพงมากขึ้นสวนทางกับค่าแรงขั้นต่ำอีกด้วย ซ้ำหนักยังมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาแบบฉุกเฉินด้วย เช่น ค่ายาค่าภาษีสังคมงานบวช ค่าภาษีสังคมในการเข้าสังคมกับกลุ่มเพื่อนออฟฟิศ ทั้งนี้เมื่อสรุปผลการทำคลิปวิดีโอแล้วพบว่าค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทสำหรับหนุ่ม มาร์ช นั้น เรียกได้ว่าไม่เพียงพอ ทั้งยังมีหนี้ที่ต้องหยิบยืมเพื่อนจำนวน สองร้อยสี่สิบ บาทอีกด้วย ซึ่งหนุ่มมาร์ชเผยความรู้สึกว่าเป็นหนึ่งวันที่ยาวนานมากด้วยการเดินทางที่ยาวนาน และไม่ค่อยได้จับจ่ายใช้สอยตามใจตนเองสักเท่าไหร่ เพราะต้องคำนึงถึงรายได้ พร้อมกันนี้มาร์ชยังเสริมถึงค่าใช้จ่ายฉุกเฉินกรณีปวดเท้าของเจ้าตัวอีกด้วยว่า ต้องจำใจซื้อยาที่มีฤทธิ์กัดกระเพาะ เหตุเพราะต้องการประหยัดเงินคุมเงินให้อยู่ในงบปริมาณที่จำกัด ถ้าอยากได้ยาที่ดีกว่านี้จะมีราคาสูงจนทำให้ไม่สามารถอยู่ในงบค่าแรงขั้นต่ำได้ แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นมาร์ชยังพูดถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าที่อยู่อาศัย ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ โอกาสสำคัญต่างๆ หลังจากที่คอนเทนต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ก็บอกเลยว่าได้รับกระแสตอบรับด้านบวกอย่างท่วมท้น เพราะมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมหนุ่มมาร์ชที่ทำคอนเทนต์สะท้อนความจริงของสังคม ซึ่งในช่วงท้ายของคอนเทนต์ก็มีการสรุปใจความสำคัญ อย่างไรก็ตามยังรวมไปถึงให้แง่คิดกับสังคมถึงการทวงถามถึงค่าแรงขั้นต่ำนั้น เหมาะสมแล้วจริงหรือ ซึ่งหลายๆคอมเมนต์บอกว่าเรื่องนี้ตลกร้ายแต่มันคือเรื่องจริง บ้างก็ระบุว่าคลิปดีมากๆแต่ชีวิตจริงใช้จ่ายได้ไม่ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ด้วยซ้ำเพราะมีค่าบ้านบ้างก็ระบุว่า ต่างจังหวัดค่าแรงต่ำกว่านี้อีกค่ะขณะที่บางรายระบุว่าก่อนซื้อของต้องถามตัวเอง ว่ามันจำเป็นขนาดนั้นจริงหรอ